เอ บี ซี Daddy กราบ สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยผมอยู่ช่องอินเตอร์โซซูเคทีวีจะมาเล่นเกม Daddy World Daddy World ปัญญาอ่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่ ปากกูพูดเล่น
มันสุขภาพความสนใจผมมากเลยเนี่ย
โอ้โห ชีวิตนี้มันขาด Daddy World ไม่ได้เหรอ ก็ผมเป็นหวัดนะครับเพราะว่าผมติดเชื้อใครสักคนหนึ่ง
จริง
ไอ้ต้าผมบอกให้ว่าไอ้ต้ามีแฟนแล้วนะครับ
สิงโต
ตัวที่ผมจะนำมาเล่นนั่นก็คือ จี ตามมันเฮียอะไร จีจี
ทีแค
สาวน้อยผู้ มันพูดควรอะไรเมื่อกี้
จีจี้แค
สา สาวน้อยผู้น่ารักต่อโลกพันธมิตรของในเมือง Daddy World
ตอนนี้มันโหลดก่อนเลยเนี่ยมันโหลดเยอะ
อุ้ยชั้นแรกไม่เปิดมาชั้นของบ๊อบเลยอะ
ไปไปไป
เทวสที่เราเจอในวันนี้ก็อาจจะเป็นตัวไก่ๆกระจอกกระจอกนะครับ นั่นใครเนี่ย
โอ้
โอ้โหเราเราเจอเด็กผีด้วยนะครับเด็กผีกระทิกัน อันนี้คือคอนเทนต์ของเราเข้ามาหาพ่อมึงเลยใส่กำลังพูดเลยนะ คอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็คือห้ามเก็บ med kit กับ bandage กันนะครับ ใช่ครับคือเราถ้าเกิดเราเจอ med kit กับ bandage เราจะไม่เก็บเราจะมองไว้อย่างเดียว ไม่ว่าจะเลือดน้อยหัวใจแล้วกูก็จะไม่เก็บ med kit นะครับเพราะว่าไอ้เฮียตามันเป็นคนคิดภารกิจมาเองนะครับ สุ่มของ นาฬิกาขยับเราสกิเช็คโคตรกาก ไอ้ต้า แล้วกูสุ่มได้ med kit อะไรไปทำไง
ไม่ต้องใช้
มันต้องใช้เหรอ
อืมมันมันไม่ได้อยู่อยู่ในมาตรการของเรา เสียงมันนี่อะไรเนี่ย
อะไรเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย โดนเด็กจะมาข่มขืนร่างกาย ไอเด็กเฮียนี่
ไอ้ตัว
อะไร
ผมไปปรับเสียงปกติก่อน มันจะได้ออกมา อืม แล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกลางแมปกลางแมปเลย
อ่า
ว้ามันเห็นกูหนีไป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  บ่ายเฮียทอดกรอบไปสาดพวกทำเฮียอะไรสัตว์ ไม่ต้องมองหน้าไอ้เฮียเอตัวแดงไอ้ยี่เบิร์ด ทำต่อทำต่อ
ทำเสร็จยังทำเสร็จหรือยัง
สุ่มของ สุ่มของ ได้ไอ้ลมห่อสีฟ้านะครับซึ่ง
ทำเสร็จหรือยังครับจีจี้
ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไว้มึงแหกตาดูมันกูจะเสร็จแล้วมึงเอ๋ยเฮียอะไร
จีจี้ครับ
เสร็จแล้วไปแล้วครับมึงจะตอบคุมควายหน้าหี
เอาตอบไป ตอบไปหนึ่งดอก
เอา ทางนั้นก็มีเหรอ
เออ
ต่อไปชั้นสองนะครับไอ้ซึ่งไอ้เหี้ยไอ้สำรวมมันจะเอาของอะไรมาขายไหม อ๋ออันนี้ของดีผมจะเอาเอาไว้กินตอนที่จะไม่ได้เหลือน้อยของว่าจีจี้อ่ะเธอมีสิทธิ์จะไม่ได้แค่หนึ่งร้อยนะ ไอ้ตัวเตี้ยนี่ตัวเตี้ยชิบหายเลยแต่หัวใหญ่ เดี๋ยวตามไม่ต้องมาต่ออากาศ ไม่กูบอกเกมเอ๋ยเหี้ยอะไรอ้วน จีจี้
วิ่งเลยสิหลีไปเลย
จีจี้ตัวเล็กแต่เธอหัวใหญ่แบบนี้มันน่าตบหัวเธอเหลือเกินแล้วก็เชอรี่ด้วยเดี๋ยวตบแม่งเหมือนกันเลย
อย่าลองตบซี่มึงจะได้หัก
ไม่หักหรอกเฮียเชอรี่แม่งหัวเบา
ชีวิตเป็นหอย
โอ้ชิมโป
ว้าย
ชิมโปกับใคร
ก็คำใบ้คำใบ้คำใบ้
ฮะ
ผู้หญิงที่เป็น วิน
วิน วิน
ที่เป็นคำว่าวิญญาณ
อ๋อคอนปี้ของเรา
มีคอนนี่อ่ะ
อ่าใช่กูเลยแล้วว่ากูใช้วีรีโมทอยู่แล้วกูเอาของมึงเอาง่ายๆเฮียเลย
ใช่ผมก็รู้พวกอย่างนี้ผมใช้มือง่ายอะมันไม่มีเครื่องมือยากเลย
โอ้สองเครื่องเลยต้าโอ้อยู่ตรงนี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 ้เฮ้ย อยู่ตรงที่ชิมโปมันกำลังเดินออกมานะเนี่ย
วาย
ตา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 อยู่นี่อยู่ตรงนี้สองเครื่องเลยนะเว้ย
เป็นไงบ้างจีจี้ที่ได้ไก่กับฉัน
รู้สึกเขินแย่
ไป
ถ้าเธอดอกของดีๆก็เอามา
แคนดี้แคนดี้แคนดี้อะ
<laughs> candy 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 เฮ้ย
แคนดี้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 อีกแล้วนะครับผม
<laughs> กูเกิดไปคำนึงยังไม่ได้ว่าแคนดี้แคนดี้เป็นไงแคนดี้สนใจด้วย
ก็ชิมโปมันข่มขืนร่างกายของนายนะ
อ่ะเกิดมีแม่หัวใจกูจะไม่เอาอ่ะแม่หัวใจผมนะเป็นแมนเมดด้วยเฮีย
ใบเพิ่ม stamina วะ เปิดมาในชั้นที่สาม เฮียด่านใหม่ฮะด่านใหม่ด่านเดิมหนึ่งรีเวอร์ ด่านใหม่ด่านใหม่ด่านใหม่ดอก
โอ้สปีกเกอร์ดี
มีการแบบอ๋อด่านเดิมพิซซ่าด่านเดิมเป็นด่านใหม่วะไอ้ควย ด่าน
ก็ด่านบ๊อบไงเออเฮียอะไรเนี่ย
ด่านเดิมไอ้เหี้ย
ด่านบ๊อบ
ฮะ
ด่านบ๊อบ
มีคนนี่ไง
เฮ้ยกูยังไม่ได้ก่อเครื่องน้ำหมึกเลยกูก่อก่อน
ก่ออะไร
ก่อเครื่องน้ำหมึก คนยังไม่ได้ใช้ วี ดี โหมดเลยเนี่ย
อยู่นี่นี่กลางแหล่งอยู่นี่ นี่เดี๋ยวก็เหี้ย
อ่าบุรีกูเตี้ยเหรอ ว่าสองเครื่องเลยกูเจอแล้ว โหยอย่าตาแม่งแบบเดินชู ชูควยใส่พี่ว่ะ อย่ามึงเจออย่าตา
อย่าตามันตาโตนะอย่าตาแป๋วนะอย่ามึงไปต่อเข้าไป
อย่าอย่าอย่าวิ่งไปจิ้มลูกตาเลย มาเออเฮียอะไรแม่งอยู่ข้างหลังเองนะมึงจะมองมึงยังมีหน้ามาทำทำทำเปลือกตาตาโตใส่กูอีกเนี่ยแม่งโคตรน่ากลัว
ทำไมอ่ะ ทำตาอ้อนวอนใส่จีจี้
อ้าวมาทำไม อ้าวมาน้ำได้เลย
แน่แน่แน่ทองแน่แคนดี้
ได้ทอนได้แค่นี้
นี่เห็นไหมเนี่ยว่าหางจะตั้งมันถือเหี้ยเลย
อ่าคอนนี่โอ้คอนนี่โอ้ผมเกิดอารมณ์กับเธอ เราควรมาทำอะไรบางอย่างกันไหม
ทะลึ่ง ทะลึ่งกับผีอะทำไมทำไมแม่แม่แม่เล่นกับแคร์ล่ะ
อ้า เดี๋ยวกูจะเล่นมึงก่อน
วานอีกแล้ว
อุ้ยขอขอขอ
ติดแผลเลยเนี่ย
ยังไม่ให้หมดเลยโอริชิไม่ไหวละขอไปอีก
อุ้ยน้ำหก น้ำหกอีดอกน้ำโก ไม่หกเลยสัตว์ เฮียต้องแดงเฮียไม่หกเลย
โอ้ด่านเดิม
ไม่ใช่
ชิมโปอีกแล้วเหรอขี้ยาต้าเลยเนี่ยแม่ยาต้ามึงเลยตาแป๋วมาเนี่ย ยาต้าคือแมว อยู่ไหนวะจี้อะ ทำอะไร ไอ้เหี้ยมึงโคตรเหี้ยเลยเนี่ย
อ่ะ
อืม อื ตาเจ็บเจ
มันได้ขากูเหนียวเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงถุยหน้าออกมา
ไอ้เหี้ยกูเบื่อฆ่ามดไอ้สามมดแม่งตายขอโทษไม่ตั้งใจ
มองกันหมดเลยนอน มาเหี้ยเลย
ให้กูกัดใครลงมาก่อนไอ้เหี้ยกูจะไม่ได้กัดเจอแล้วเจอเจอแล้วให้กูกัดก่อนอีกเหลืออีกหนึ่งวิ
บ๊ายบาย
เฮ้ย อ๋อ
จะหิวแล้วเธอ
สุ่มของสุ่มของ ช็อกโกแลตกล่องเยี่ย
มีชื่ออยู่อ่ะเกิดมึงกายก็ท้ายมาตลอดก็ได้ของไอ้กู
อืมตาเป๋วเลยตาเป๋ว ตาเป๋วอีกจิ้มลูกตาเลย ตากูเหี้ยอะไรสักไม่ไปกูไม่เหี้ยไหม อยู่ มันไม่กัด
เฮ้ยอยู่นี่ดิ
ลดความเร็วของซิฟิสเตอร์ลงอีกห้าวินาที
ผมสุ่มของก่อนนะ
ของเต็มแล้วอ่ะ
จีจี้มองผมอ่ะ
จีจี้มองผมด้วยสายตาที่ยิ้มแย้ม
ไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยน้ำเหนียวไอ้สัตว์ แม่งโคตรเหนียวเลยไอ้เหี้ยโคตรขำอ่ะ
เอ้ยต่อไปชั้นที่ไฟ เปิดมา เปิดมาในชั้นที่ห้ายี่ด่านเดิมอีกแล้วว่าไปกระดานเดิมเนี่ย
โอ้หนันบอเบอร์ไอ้เหี้ยหนันบอสามชั้นติดเลยควาย
แค่นี้อ่าไม่ใช่ พี่ชา
กูเจอแมนเนต ตาถึงเจอแมนเนต
อืม
แนเซอร์แนเซอร์ไอ้เหี้ย
นี่เธอเธอเดินมาทางนี้ ทำไมเธอเดินมาทางนี้ อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรที่มันเก็บแมนเนตหรอ มันเก็บแมนเนตเหรอ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
เก็บไอ้สัส
ไม่ได้เก็บ
มีพิรุธอะทำไมเสียงคุยกับคนมีเยอะแบบนี้เสียงกูแม่งโคตรคนเสียงกูยังอยู่กับคนอายุเยอะแล้วอะเสียงกูเปลี่ยนนะ
ไม่ได้เก็บไม่คิดเลยนะเว้ย
อะไรเนี่ย ปุ่ม ห้องใครวะ
ให้กูเก็บสักตาหนึ่งอะตาให้กูเก็บแค่รอบเดียวเอง เพราะกูขัดใจเว้ยเดี๋ยวชั้นชั้นที่หกจะไม่เก็บละ
แหล
ทำเครื่องเลยสิเหี้ยมันจะไม่เรื่องมึงจะมึงจะไม่ได้ทำไม
สำรวจแบบไงน้อง
มึงเรียกกูว่าน้องเหรอ
รู้จักคำว่าสำรวจแบบไหมอ่ะ
ไอ้กระปะม่วง
รอหน้าประตูเลยอีกหวย
โอ้ที่ชายกำลังกวาดบ้าน หัวเหลี่ยม ให้หน่อยแค่รู้ว่าต้องใจ อืม
อยู่ไหนวะทิชา โอ้ติดกล่องเนี่ย
ทำไมไม่โดนกัดวะ แดด
นี่
เมดคิดเมดคิด
แกคิดว่าแกจะเอาแม็กกี้มาย้อนโยนใจผัวกูไม่ลงผลมึงลอยซะ
แต่นี่แกรู้ไหมว่าความดีของฉันนั่นคืออะไรนั่นคือไม่เก็บเมดคิดกับแมนเนี่ยยังไง หมายควรทุย ภารกิจของข้าในวันนี้ นั่นคือไม่เก็บเมดคิดยังไงล่ะ ซึ่งมันเป็น challenge ที่โคตรท้าทาย
เห็นไหมท้าทายของจริงเลยสัส
ไม่น่าพูดคำว่าท้าทายเลยเฮ้ยมันเจอของดีเลย อันนี้ไม่มีนะครับ
โอ้ย
มีใครไหนอ่ะ
ตายผมโอ้ยเจอแล้วอะไรเนี่ย ผมลงยากเนี่ย
เออ
แคนดี้แคนดี้
เจอแล้ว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 
พิชา
พี่ชายกับใครอ่ะ
ว้าย
ว้าย ชิมโป อือว้าว
กูเกิดเป็นผีชิมโปแน่เลยไอ้แส ตอน
อืม
ผมเจออีกขึ้นนึงอ่ะอยู่ตรงที่ที่ชากวาดพื้นอ่ะ
มันอยู่ไหน
อยู่ตรงข้างๆประตูเก่าเลย
เจอแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยซูมของซูมของซูมของอืม มันเป็นเหี้ยอะไรขยะนาฬิกาขยะเราสิพิเชษเป็นอะไร
ผมดูผมดูทุกคนเล่นมาผมอุ้ยเจอแล้วกล่องอ่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นเจอแล้วกล่อง
อันนี้คือชั้นไฟที่ easy
อีเหี้ยเจอแล้วกล่องอ่ะ
แต่ก็ กูเสียเมดคิดไปแล้ว
ไม่ถึงไม่ใช่ไม่หนีให้
เออกูเสียแม่หนีไปแล้วไปวิ่งไปไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง อ๋อ เจอประตูแสงสว่างที่ฉันที่ไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน
ที่ไปซูมของทุกคนเลย
แสงสว่างโอ้ my god มันก็ได้ผ่านไปฉันไฟดับ
เฮ้ยสปาร์คสปาร์ค้
โอ
ไม่สปาร์คดีสุดเลยสัส เอามีเรื่องอะไรเหี้ย
กูเห็นหมด กูเห็นหมดเมื่อกี้อยากจะว่ากูไม่เห็นนะเว้ย เดี๋ยวเก็บก่อนนะ
เปิดมาในชั้นที่อ่ะเป็นเหี้ยขนาดนี้ชั้นที่เจ็ดแล้วชั้นที่เจ็ด
ผมเจอป๊อปปี้ในโลกแห่งความเป็นอ๋อกลาง map กลาง map
ช็อกโกแลตกล่องเวน โอ้ my god ช็อกโกแลตแท่งเลยอะ
ทำไมเอาของสูงได้ของกากๆวะ กูได้กัมเบล ชื่อฟรีๆกระบอง
ทุกคนทำไมฉันรู้สึกแย่ แต่ฉันไม่มีความสุขอยู่ได้
ผู้เฮียมึงเนี่ย
มึงเหี้ยไม่รู้แย่
นายรู้ไหมว่าตัวต่อไปคือตัวอะไร
เป็นป๊อปป๊อปปี้แล้วใครว่าป๊อปปี้แล้วพี่ชา
ไม่ใช่
ใครวะ
ป๊อปปี้แล้วป๊อปปี้แล้วเชลลี่ไง
มีเหี้ยอะไรเลย ป๊อปปี้น่าจะเป็นบล็อกเทนป๊อปปี้บล็อกเทนอ้า
ทิชะ
ถูกด้วยนาย ทิชา เขาเมื่อกี้บอกว่าทิชา
เฮ้ยจะทำอะไรอยู่
เมื่อกี้พูดตัวอะไรเมื่อกี้ตั้งแต่ตอนแรกบอกว่ากูเดาป๊อปปี้ทิชา ป๊อปปี้แล้วใครว่าเมื่อกี้ผมเขียนเดาไปเป็นทิชาบอกว่าลืมเฉยเลยอ่ะ
ปิ้วปิ้วมันคือการปกติฟินจริงๆผมไม่ได้เล่นแบบนี้มาสักสี่ห้าเดือนนะขี้เกียจเล่นอ่ะเล่นเล่นแต่กูดอกการ์เด้น
กูไม่ได้เล่นแบบนี้มาสองเดือนได้แล้วอีกเวนขอกลับมาเล่นสักอุ้ย
ที่ช้าแม่งเกือบต่อกูอี ป๊อปปี้มึงก็รอบมึงมึงรอบป๊อปปี้มาไหม
ไม่ได้ล่อมันเห็น
อันแน่
มึงเอาแมงเงียมามึงเอาแมงเงีย
พอกูทำพอกูทำภารกิจนะ มาบ่อยพอเขาไม่ทำแม่งก็มานะ ไม่มานะไอ้ daddy บอกเลยมึงอะสูงสูงมันแค่ห้าร้อยไอ้สูงสูงมันแค่สามเมตรอะเตี้ย
ทำไม อะไร ดูถูกสูงกูเลยเซอร์
ใช่
โอเคผมไปแล้วทุกคนไม่บ่อยวันนี้นะทุกคน ไม่ ต่อไปชั้นที่แปดครับผมเมื่อก่อนกูตายชั้นหกเลย
จีจี้ รู้สึกไม่มีความสุขเฉพาะจีจี้โดนเชลลี่เล่นในห้องน้ำ มึงมึงเพิ่งไฟดับเหรอกูไฟดับนานละ
แต่ก็มีไฟสปาร์คปักนะครับผมสปาร์คปักของมีแล้วก็มีกุ้งตายแน่นอนกุ้งกุ้ง
ใช่กูเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะ กูมันจะ
มีกุ้งแหละ
เล่นเราที่ไหนก็ได้แล้วกูติดกล่องทำไม
โอ้ยมุมโคตรยากมีเวรแล้วกูทำก่อนเลย เอ้ยตอนจะได้กล่องเนี้ยต้านเราจะได้กล่องให้ผมอ่ะในกิจเลย
ไม่เก็บ
อ่ะ
มีสองกล่อง
กูมีสองกล่อง เหี้ยไม่เคยผ่านประสบการณ์อย่างนี้จริงดิ ทีโฟและคอสโมแล้วผมลงกัดอ่ะหัวใจในดวงเดียวละ
อะ
แต่ไม่ต้องห่วงทุกคนถึงแม้หัวใจผมเหลือดวงเดียวแต่กูมีประสบการณ์ผ่านประสบการณ์มากพอที่ผมจะสามารถหลบการโจมตีของเหล่าคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง
ตา มึงทิ้งกูไอ้เหี้ย
กูกำลังพูดเลยทีโฟไม่อยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ย
ให้กูเล่นคนเดียวอ่ะ
เราเล่น
ว้าย
เอาในโลคอสโมเล่นอะไรไอ้เหี้ย เสียงอะไร
โอ๊ย
มีความสุขดีพี่ จีจี้เป็นอะไร จีจี้ เป็นอะไรจีจี้ยังไม่มาสุดมาเดินแฟต